สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของยานยนต์ อัปเดตข่าวสารแบบสดใหม่ครบถ้วนทุกมิติทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์และยานพาหนะทหารต่างๆ ใครที่ชื่นชอบสายเครื่องยนต์ต้องไม่พลาดติดตามพวกเราไว้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับผู้ใช้ในทุกระดับ และยังคงความคลาสสิกเรียบง่ายขี่ง่ายราคาประหยัดและดูแลง่ายกับ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถมอเตอร์ไซค์ทรงผู้ชายขนาดเล็ก ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ใช้งานจริง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องการรถใช้งานทั่วไป หรือจะเอาไว้ใช้งานในพื้นที่ชนบทก็เหมาะสมสุดๆ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือรถมอเตอร์ไซค์ที่มีดีไซน์เรียบง่าย เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันออกแบบมาให้ดูคล้ายรถมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ เอส ตัวถังเหล็กแข็งแรงทนทานให้ feel คลาสสิกเบาๆไม่ได้หวือหวาแต่โดดเด่นตรงความทนมือทนเท้าและความคุ้มค่าในระยะยาว เครื่องยนต์ของ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั้นเป็นแบบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี หนึ่ง สูบระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังพอเหมาะกับการขี่ทั่วไป ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือในพื้นที่ต่างจังหวัด ตัวเครื่องยนต์มีความทนทานสูงและสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายไม่ต้องใช้เทคโนโลยีซับซ้อนอะไรมาก ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เพราะช่วยให้เจ้าของรถไม่ต้องเสียค่าซ่อมบำรุงบ่อย และอะไหล่ก็หาง่ายอีกด้วย ในส่วนของระบบส่งกำลังนั้น Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ซึ่งเหมาะกับคนที่ชอบขี่รถแบบควบคุมจังหวะเกียร์ด้วยตัวเอง ทำให้การขับขี่มีความคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะการออกตัวหรือการเร่งแซงในเส้นทางชนบทที่ไม่เรียบ การมีเกียร์ ห้า จังหวะช่วยให้เครื่องยนต์สามารถรักษารอบเครื่องได้ดีขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นไปอีก อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือระบบสตาร์ทแบบมือหมุนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Kick Start แม้ไม่มีระบบสตาร์ทมือแบบไฟฟ้า แต่ก็เป็นข้อดีในแง่ของความทนทาน และลดการพึ่งพาระบบไฟฟ้าในตัวรถ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด หรือระบบไฟรวนสามารถใช้งานได้เสมอแม้ในสภาพที่ไม่มีแบตเตอรี่เลยก็ตาม ถังน้ำมันของ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความจุอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด ลิตร ซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ระดับนี้ และเมื่อรวมกับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ค่อนข้างประหยัดมาก เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันหนึ่งถัง เหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้งานต่อเนื่องแบบไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ระบบการสะเทือนของ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นแบบเทเลสโคปิกด้านหน้า และโช้คคู่ด้านหลังรองรับน้ำหนักได้ดีทั้งการขี่คนเดียวและซ้อนสองทำให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือทางที่มีหลุมบ่อมาก ล้อของรถรุ่นนี้เป็นแบบล้อซี่ลวด ขนาด สิบแปด นิ้วทั้งหน้าและหลังซึ่งให้ความรู้สึกถึงความคลาสสิก และยังช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่าล้อแม็กบางรุ่น ยางหน้าขนาด สองจุดเจ็ดห้า ถึง สิบแปด ส่วนยางหลังขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปด มีความหนาพอสมควรเหมาะกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน รวมถึงถนนที่ไม่เรียบ เบรกหน้าและหลังของ จี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นแบบดรัมเบรกทั้งสองล้อแม้จะไม่ใช่ดิสเบรกแต่ก็มีข้อดีคือดูแลรักษาง่ายและเพียงพอกับแรงเบรกสำหรับความเร็วระดับการใช้งานปกติ เพราะรถรุ่นนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขับเร็วหรือใช้งานแบบสปอร์ต แต่เน้นที่ความเรียบง่ายและปลอดภัย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ทั่วไปทำให้ควบคุมง่าย แม้จะเป็นผู้ขี่มือใหม่ หรือผู้สูงอายุก็สามารถขี่ได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกลัวรถหนักหรือเสียการทรงตัวเวลาจอดหรือเลี้ยว อีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการออกแบบของ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่มีความคลาสสิกในตัวสีตัวถังที่เลือกใช้ส่วนใหญ่จะเป็นโทนเรียบๆ เช่นสีดำสีแดงหรือสีเทามีลายเส้นกราฟิกเล็กๆ เพิ่มความโดดเด่นในแบบที่ไม่หวือหวา แต่ดูดีในแบบเรียบง่ายซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของรถรุ่นนี้ที่ต้องการตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง ในส่วนของราคาณตอนนี้ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่จำหน่ายในประเทศไทยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับผู้จำหน่ายและโปรโมชั่นของแต่ละร้าน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในยุคที่ค่าครองชีพสูงแบบนี้ การที่มีรถใช้งานประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่ายและราคาไม่แพงถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับหลายๆคน และหากใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สำหรับใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเอาไว้ขี่ไปตลาดขี่ไปทำงานหรือขี่ในพื้นที่สวนไร่นา Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในแง่ของความประหยัด ความทนทานและราคาจับต้องได้ สรุปแล้ว Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาจไม่ใช่รถที่หรูหราหรือทันสมัยล้ำเทคโนโลยีแบบรถมอเตอร์ไซค์สมัยใหม่ แต่ในด้านการใช้งานจริงความง่ายในการบำรุงรักษาความประหยัดน้ำมันความทนทานและราคาที่ไม่แรงทำให้มันกลายเป็นรถที่คุ้มค่าและน่าใช้งานอย่างมากสำหรับคนไทยทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงอายุก็ขี่ได้ หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานสักคันที่ไม่ทำให้คุณต้องปวดหัวกับค่าบำรุงรักษา หรือค่าอะไหล่ Honda GC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือเห็นว่าข้อมูลเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจในทุกๆวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ